สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์เผยความรู้สึกหลังเห็นมอยเซกายเซโดสุดเศร้าหลังเกมโคปาอเมริกา เกมในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนักเตะทีมเชลซีจากอเมริกาใต้ต้องลงแข่งขันในศึกโคปาอเมริกาด้วยกันเองซึ่งปรากฏว่าทีมชาติอาร์เจนตินาของเอนโซ เฟอร์นันเดสเอาชนะทีมเอกวาดอร์ของมอยเซกายเซโดและ เดนริส ปาเอสไปได้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับ ซึ่งส่งผลให้2นักเตะทีมชาติเอกวาดอร์ต้องตกรอบไป ไกเซโดถึงกับหลั่งน้ำตาหลังจากจบเกมด้วยความผิดหวังอย่างสุดซึ้งซึ่งแม็ค อลิสเตอร์อดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาที่ไบรตันก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับเอลฟุสโตโร สื่อของอาร์เจนตินาว่า รู้สึกเสียใจที่เห็นเพื่อนร่วมทีมเก่าต้องจบลงด้วยความโศกเศร้า โดยกล่าวว่าทีมชาติเอกวาดอร์เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมมีผู้เล่นที่ดีมากและวันนี้โดยเฉพาะในครึ่งหลังพวกเขาก็ทำดีมีการต่อสู้กันในสนามแต่นอกสนามทุกอย่างก็โอเคผมเสียใจที่เห็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมอย่างมอยเซ่ กายเซโดต้องจบลงด้วยความเศร้ามันแสดงเห็นว่าพวกเขาได้ทุ่มเททุกอย่างลงไปในสนามแล้ว ฤดูกาลหน้าไกเซโดจะเป็นกำลังสำคัญของทีมเชลซีภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่อย่างเอนโซ มาเรสกาซึ่งคาดการณ์ว่าพวกเขาจะได้จับคู่กับเอนโซ เฟอร์นันเดสในตำแหน่งกองกลางของเชลซีอย่างไรก็ตามแฟนบอลคงจะต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าทั้งคู่จะทำผลงานร่วมกันได้ดีแค่ไหนเพราะก่อนหน้านี้ไกเซโดทำผลงานได้ดีที่สุดเมื่อได้ลงเล่นร่วมกับคอนเนอร์ กาลาเกอร์ซึ่งอนาคตของเขากับทีมยังไม่แน่นอนนอกจากนี้ยังมีนักเตะคนอื่นที่พร้อมที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงในตำแหน่งกองกลางของทีมเช่นโรมิโอ ลาเวียและเคนแนนส์ ดิเวอรี่ฮอลล์ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้การแข่งขันแย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมเชลซีก่อนเปิดฤดูกาลใหม่นั้นน่าจับตามองมากยิ่งขึ้นนะฮะ ด่วนหงแดง 8 คนแรกกลับมาซ้อมปรีซีซั่นแล้วโดยยังไม่มีซาร่า ลิเวอร์พูลได้คอนเฟิร์มรายชื่อ 8 ผู้เล่นชุดใหญ่กลุ่มแรกที่กลับมาซ้อมช่วงปรีซีซั่นแล้วนะฮะแต่ยังไม่มีโมซาลาห์ ช่วงปรีซีซั่นมาถึงแล้วพร้อมๆกับอาร์เนอร์ สล็อตโค้ชคนใหม่ของทีมที่จะแถลงข่าวเป็นครั้งแรก นับเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่อย่างเป็นทางการของทีมหงแดงเลยแหละครับ แฟนๆหงแดงก็คงอยากจะรู้กันแล้วนะครับว่าโค้ชคนใหม่จะว่ายังไงกันบ้างแล้วนักเตะชุดใหญ่ที่จะทำอะไรกันบ้าง 8 คนแรกที่มาซ้อมณวันศุกร์ที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center จะแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มเช้ามีสเตฟานบาสติกคอนเนอร์บลัสลีย์จาเรลคอนซาและเชฟฟานเดนเบิร์กส่วนกลุ่ม B หรือว่ากลุ่มบ่ายมีโอเว่นเบค เคอร์ติสโจน เควินเคเลเฮอร์และคอสตาสมิกัสจะตามมา แต่สิ่งที่น่าสนใจไม่มีรายชื่อของซาร่า วาตารุเอนโด ฮาวิเรียต นัทฟิลิป หรือฟาบิโอ คาวาโยซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ในช่วงวันหยุดพักผ่อน แต่แอบเซอร์ไพรส์นิดๆนะครับที่ไม่เห็นเอเลียต ฟิลิป หรือคาร์บโยเพราะพวกเขาไม่ได้ไปเล่นให้กับทีมชาติในช่วงซัมเมอร์แต่ต่างจากซาร่าและเอนโดแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคาดการณ์ว่าพวกเขาจะกลับมารายงานตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และเริ่มโปรแกรมฝึกซ้อมเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆโดยมีนักเตะชุดใหญ่อีก11คนที่ติดภารกิจทีมชาติและบางคนก็ยังอยู่ในช่วงพักผ่อนทำให้ช่วงเริ่มต้นปีซีซั่นของสล็อตและทีมไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นัก ฤดูกาลพรีเมียร์ลีกจะเริ่มต้นขึ้นในอีก44วันข้างหน้ายังมีอะไรอีกเยอะที่สล็อตนักเตะและทีมหงส์แดงจะต้องทำ ด่วนสื่อเผยซาอุยังคงสนใจโมซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูล โมซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ตกเป็นเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักมากในช่วงก่อนหน้านี้ซึ่งน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่ ในยุคของอาร์เนอ สล็อตที่แอนฟิลด์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าขณะที่นักเตะชุดใหญ่ของหงส์แดงก็เตรียมตัวกลับมาฝึกซ้อมช่วงก่อนเปิดฤดูกาล นอกจากซาลาห์ไม่ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันใดๆในช่วงซัมเมอร์เขาจึงคาดการณ์ว่าจะกลับมาในวันแรกและผลงานของเขาในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกของการฝึกซ้อมน่าจะบ่งบอกถึงความคิดของเขาได้โมซาลาห์ยังคงได้รับความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียนะฮะแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงความคิดเห็นต่อสาธารณชนเลยเกี่ยวกับสถานการณ์นี้แต่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวคนดังได้เปิดเผยว่าความสนใจจากลีกซาอุดิอาระเบียนั้นยังคงมีอยู่ แม้จะมีข่าวลือแต่ผมยังไม่ได้รับข่าวการอัปเดตใดๆเกี่ยวกับสถานการณ์ของโมซาลาห์จนถึงณตอนนี้เขาบอกกับลิเวอร์พูลเอโคในคอลัมน์พิเศษของเขา มันเงียบมากๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงกับสโมสรใหม่ในซาอุแม้จะยังมีความสนใจกันอยู่ตั้งแต่ฤดูร้อนปีที่แล้วแต่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆในขณะนี้ ผมไม่มีการยืนยันหรือรับประกันใดๆเกี่ยวกับการที่ซาลาห์จะย้ายไปซาอุในช่วงซัมเมอร์นี้หากลิเวอร์พูลยังคงมีความทะเยอทะยานที่จะแซงแมนซิตี้ขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดของพรีเมียร์ลีกก็เป็นที่ชัดเจนว่าพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องรักษานักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาเอาไว้ ซาลาห์ยังคงเป็นหัวใจแกนหลักของทีมลิเวอร์พูลและเป็นผู้เล่นที่คนอื่นๆหวังพึ่งพาให้ช่วยพลิกสถานการณ์หากสิ่งต่างๆไม่เป็นใจหากมีข้อเสนอมหาศาลเข้ามาในช่วงใดช่วงหนึ่งก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดลงหงส์แดงจะต้องพิจารณาเพราะซาลาห์ในวัย 32 ปีไม่ได้อายุน้อยแล้วนะฮะอายุมากขึ้นทุกวัน เงินจำนวนดังกล่าวสามารถนำไปใช้ได้โดยสล็อตเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งในตำแหน่งอื่นๆของทีมได้อย่างไรก็ตามนั่นไม่ใช่การสนทนาที่จำเป็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ได้ดวลกันแน่มิเกลอาร์เตต้านะครับ welcome สล็อตสู่พรีเมียร์ลีกเดี๋ยวเจอกันมิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอลเอ่ยปากต้อนรับอาร์เนอ สล็อตเจ้านายใหญ่คนใหม่ของลิเวอร์พูลสู่พรีเมียร์ลีกพร้อมชมว่าเป็นโค้ชที่ฝีมือเยี่ยม สล็อตที่นำเฟเยนูร์ดประสบความสำเร็จได้ก้าวขึ้นมารับช่วงต่อจากเจอร์เก้นคล็อป ที่แอนฟิลด์ทั้งนี้สำนักข่าว ESPN Sport สื่อชื่อดังกีฬาได้ไปสอบถามความคิดเห็นของอาร์เตต้าเจ้านายใหญ่ชาวสเปนถึงโค้ชคนใหม่ที่เขาจะต้องวัดฝีไม้ลายมือด้วย ผมไม่รู้นั่นเป็นคำถามสำหรับเขาและผู้คนตัดสินใจมาที่นี่อาร์เตต้าตอบในประเด็นแรกที่นักข่าวถามถึงสล็อตจะประสบความสำเร็จในการสานงานต่อจากเกนคอปได้ไหมแต่สิ่งที่ผมพูดได้คือยินดีต้อนรับสู่พรีเมียร์ลีกนะผมคิดว่าเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเล็กน้อยที่เจอเก้นจากไปเพราะสิ่งที่เขานำมาสู่พรีเมียร์ลีกผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยความสามารถพิเศษของเขาวิธีการเล่นของเขาและช่วงเวลาที่เขาสร้างขึ้นในลีกแห่งนี้ ลาคัวกองหลังวัวปวกนะฮะกลับมามีข่าวพัวพันกับหงแดงอีกแล้วหลังการปัดต่อสัญญาฉบับใหม่กับวัวบวก แม็กซองลาคัวนะครับปากหลังเฟนแมนกลับมาตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอีกครั้งแล้วนะฮะหลังเจ้าตัวปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่บัวบวกต้นสกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันที่หยิบยื่นให้ กองหลังที่ถนัดเท้าซ้ายในวัย 24 ปีรายนี้เคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลมาแล้วตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนและล่าสุดเจ้าตัวก็ปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับวัวบวกซึ่งสัญญาของเขากำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วด้วย ทั้งนี้นะครับเดิมทีทางวัวบวกเองก็ไม่ต้องการขายลาคัวออกอย่างในซัมเมอร์ก่อนที่มีการทาบทามจากหลายทีมไม่ว่าจะเป็นยูเวนตุสมิลานหรือลิเวอร์พูลพวกเขาก็ปฏิเสธข้อเสนอไปหมดโดยหวังจะจับนักเตะขยายสัญญาชั่วโมงใหม่ได้อย่างไรก็ตามเมื่อสถานการณ์ได้เปลี่ยนไปลาคัวไม่สนใจต่อสัญญาท่าทีของวัวบวกก็มีการเปลี่ยนไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยหากพวกเขายังคงฝืนเก็บแข้งรายนี้เอาไว้ในช่วงซัมเมอร์หน้าเมื่อนักเตะหมดสัญญาเขาก็จะไม่ได้เงินค่าตัวแม้แต่ปอนด์เดียวสำหรับลิเวอร์พูลเองก็ชัดเจนว่าพวกเขากำลังมองหาเซ็นเตอร์ฮาล์ฟที่ถนัดเท้าซ้ายและอายุไม่มากราคาเหมาะสมเพื่อเข้ามาเป็นตัวแทนระยะยาวของเวอร์จิล ฟานไดค์อยู่และในเงื่อนไขของลาคัวก็ถือว่าคุณสมบัติตรงกันเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ